ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะค่ะ ว่าถ้าฉันยังยุ่งกับคุณอยู่ คุณแม่ของคุณจะเลิกยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของฉันได้ไหม คุณสุรสิทธิ์ ฉันคิดว่าฉันคงต้องขอทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวสิครับคุณสิ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่คุณแม่ผมเข้าไปวุ่นวายในชีวิตคุณ ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้แม่ผมเข้าไปยุ่งกับชีวิตคุณอีกนะครับ นะครับคุณสิ ให้โอกาสผมนะครับ นะครับ